โอ้ยังบ่เซาอีกอยู่ไล่กาบเจ้าเพิ่น หาแนวกินกันครับฟันกำลังเป็นบ้าช่วงนี้ เศร้าเถอะเว้ย มากินข้าวผมนะพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมันจะเมื่อย นอนเศร้าแหบแหบเด้อหัน พอแล้วมาพี่กินข้าวแล้ว กินข้าวเร็วเออ เอา พอพอใจฉันบอกเอายี่ฉันบอกใส่ขวดน้ำนี่ใส่อยู่ไปแล้วไปแล้วพอแล้วหาเลยตึงเลยมึงกันนะหาเลยตึงเลยมึงกันนะเออ ไอ้ดากก็ได้นี่ เสร็จแล้วครับได้เวลากินนะครับ เดี๋ยวชิมนะครับ พะแนงหมูป่า ใส่มะเขือยาวครับครั้งแรก ให้พ่อ ตักข้าวให้แล้วพ่อ ชิมก่อนครับ แซ่บครับ หอมเครื่องแกงหอมเครื่องแกง สุดยอด เมนูนี้ครับทานครับ คือตามที่เขาเจ้าเฮ็ดสู่กินเลยครับเคยกินเขาเจ้าเฮ็ดกินอยู่แต่บ่เคยเฮ็ดเองจักเทื่อ ลองใส่ลูกโดดนำครับสูตรผมเอง ใส่มะเขือยาวเข้ากัน เห็นแต่ญี่ปุ่นเขาเจ้าเฮ็ดอั่น เขือม่วงครับแกงกะหรี่ใส่มะเขือม่วงจั่งซี้ เดี๋ยวมาลองอะแดปเบิ่ง พ่อชิมให้แหน่นี่
ซิมก็ยืนซิมแล้ว สิออกตลาดแล้ว
เจอลูกโดดแฮ่งแซ่บคัก
บ่ายโมงกว่าๆต้องแต่งของขึ้นรถแล้ว บ่ายสองครึ่งคือออก
คือยังเคยกินในเมืองบ่ ลองเบิ่ง เด้
อืม
แซ่บบ่
ผ่านอยู่
ยังว่าว่าอยู่ร้านเฮ็ดไว้ เฮ็ดเดาๆเทื่อแรกครับ หลังร้านอยากอายพู้นแหล้วร้านข้าวแกงธรรมดา ญ้องเจ้าของครับ <laughs>
แซ่บเนี่ยเครื่องปรุงมันหลาย
ผมต้อง ลูกโดดน้ำครับ ไม่ได้พริกแกง ใส่แค่น้ำตาลกับน้ำปลาแค่นี้ แต่ทางเขาใส่ผงชูรสเนี่ย
ตัวนั้นมันหลายมันหลายอย่าง มันหลายแนวปรุง เคยลองกินเข้มข้น
ถ้าถึงเลยยังกินยังไม่เศร้า กำลังกินได้ดี ครับเขาจะถึงตอนเช้าครับ ยังไงบอก
ต้มหอย
ต้มหมกหอยครับเช้านี้ตึง กับปิ้งปลา
ตำบักทั่วเบิดแล้ว
ครับกับหมกหมอปลาครับ
ตำบักทั่วเบิดแล้ว
หมกหมอปลาเข็ง
เขาเอิ้นอูอูปลาน้อย
ต้มหอย ปู
ก็ตำบักพริกใส่เด้ แซ่บตำพอเปรี้ยวๆนะพริกดิบ เป็นเป็นผักไปเลย
กับปิ้งปลา
มันเฮ็ดได้แบบสองอย่าง อันที่แรกใส่ปลาดุกคอก
ครับปูปลา
อันที่สองใส่ปลาน้อยปลาขอน แซ่บ
สมผักตรงนี้ เขาเรืออยู่ตรงไว้เย็ดตึงก็ได้ นี่คม นางมิดเลยแบบนี้ที่แรกยืนซิมคือเด้
ได้เวลากินข้าวแล้ว
หิวเลย ต้องปิ้งปลาน้ำครับ ปลาเย็ดตึง เรียบเจ้าบักกอก เขาเจ้าเจ้าบักกอกเขากันนะครับ ไปเหมือนกันอมลองเพื่อน ใส่ก็ปิ่งปลาที่นี่ เจ้าบักกอกอีก หอมเจ้าบักกอกครับนี่หอมบักกอก ครับมา จะได้ครับเต็มถ้วยเลย อันนี้ ไม่เบิด เดี๋ยวแม่กินที่หลังครับแม่ตักไปกินไปน้ำรถน้ำไปขายของตลาด อยากให้แซ่บสุดผมตรงนี้ลูกโดดน้ำครับ สุดยอดเลย เป็นอาหารที่บ่เผ็ดจัดครับเพราะว่าบ่ได้ตำพริกใส่
ตัวตัวตัวที่ทำให้ลองใช้ท่าน
อืม
เผ็ดจัด ความสามารถเฉพาะตัวเลยอย่าไปเลียนแบบห้ามเลียนแบบ อย่าไปฝืนโรงพยาบาลเนี่ย
แกงพ่อเก็บมาแต่นะครับ ก็มือจะกล้วยมา แล้วไปกินลูกโดดเออเผ็ด
แต่เจ้าของมักเผ็ดจังกินได้ของบ่มักเผ็ดกินเข้าไปนะโรงพยาบาลก็ คนลำไส้บ่ดีมันพอ
ตอนหัดกินเผ็ดแรกๆก็โอ้ยฮูฮ่าฮูฮ่านะครับหาเกลือแกะมันแหล้ว
ห้ามเลย
หาเกลือหาบักนาวน้ำปลาแกะอยู่หั้น
มันเป็นความสามารถถ้าเขาตกไปยังไง
ตอนน้อยน้อยเคยเผ็ดแบบจัดจัดแบบ
กินได้ยังกินกินบ่ได้ห้ามเด็ดขาดเห็นแล้วก็เคลียร์ทิ้งเลย รสจัดจัด
เคยมีประสบการณ์มาแล้วครับเผ็ด คนออกหูเขาเอิ้น เผ็ดหูลูก
รสจัดจานรสกรรมกร กินหยังกะบ่เบื่อเขาว่ากรรมกร
เรียบเบิด
กินปีนก็ได้นะน้องว่า
หมูปลานุ่มดีครับพ่อพอดีเลย ถ้าเผ็ดหนาคนอย่างนี้
ผู้ดีเขากินบ่ได้
เว้ยเขายังไปอยู่ไหมเขายังเข้าเร็ว เอ้า ต้มหอยตรงนี้ต่ำของหงเนาะต้มหอย
งามคู่เขาบ่
อืมนักเลงคู่ขวดน้ำเมื่อยแล้วไปคู่หนูหมาอยู่ข้างทางแล้วประเทศ
พอกินไข่ง้อไปหันมันมามากินไข่ อาจจะฟันไม่เห็นเขา
หมกปลาเข็งหน่อยครับ
เขาปั้นห่วงมาลูก
ให้เดินเห็นหมกปลาเข็งหน่อยมาเช้า
เอาให้เขากินซะพอทิมแล้ว ไอ้มาจอนจัดแล้วสายทางกินกันมาเร็ว
น้องขอเลย ของโปรดอาหารไทยอิหยังพอแต่ก่อนแต่แต่กินอาหารไทย
เอ้า
มักอิหยัง
แกงเขือ
ตั้งสิบ่
แกงเขือใส่เนื้องัว
พะแนงเนื้อบ่
อืม
แกงมะเขือใส่เนื้อครับพอมักแต่ก่อน มัสมั่นเป็นไงพ่อเคยกินอยู่บ่
ฮะ
มัสมั่นเคยกินอยู่บ่
กินแล้ว ใส่เครื่องปรุงหลายโพด ออกคิวๆบ่มัก
คิวๆครับว่า
ใส่หอดขิง ง่ายๆคนอีสานซื้อข้าวแกงกินเขาสิ สีใส่ตัวนี้แหละ
ถึกปากคนอีสานสุดก็อันนี้ครับมันง่ายแค่
ง่ายๆ
คั่วพริกแกงใส่กะทิซื่อซื่อแล้วก็แล้วครับอันนี้ก็ง่ายสุด
บ่แพ้ลำไส้พร้อม
อืม บ่นั้นมันใช้ขั้นตอนเฮ็ดโดนมัสมั่น
เขาที่เว้าล้อเลียนอีสานบ่ แกงเนี้ยใส่บักเขือ คนบ่เคยเข้ากรุงคนบ่เคยไปสัมผัสเว้าภาษากลางมาสิพลาดแล้ว
เราบักเขียมันก็บ่ถ่องเนาะบ้านเราเอิ้นบักเขียบักเขือบักเขียเออ
มันใส่คนละสระ ไทย
ซุมื้อนี้ภาษาเราอินเตอร์แล้วพ่อซุมื้อ
ไทย ภาคกลางเขาสิเว้าออกกว้างๆมะเขือ เกียนี่มันไทยเขาเอิ้นเกลือ
ภาษาอีสานนี่โกอินเตอร์แล้วครับซุมื้อนี้ ภาคใดก็เว้าอีสานเป็นเบิด คนอีสานไปอยู่เบิดเนาะ
อีสานคนบุกเบิก โอ้ เอาใช้อะไรเนี่ย
มันผักพายไหมคือ แต่ของโปรดผมก็หลายอย่างครับ ไข่พะโล้กะเพราหมูกรอบ นี่อาหารไทยเหรอครับ อาหารอีสานนี่มักเบิด ก๋วยเตี๋ยวคักกว่าหมู่ พ่อถามนะ
ทำว่าไง
งานแต่งมึงขาไก่ให้เปื่อยหยังมาแทรกกันหยัง ขาไก่
ไก่ขวนเนาะ ต้นเชื่อของคนโบราณเขาแก่พ่อแม่งอกันได้งอจังไดก็ โอ้ตัว
บ้านคือกันบ่จั่งซี้บ่
อืม
เขาจะป้อนไข่กันอยู่บ่มื้อนั้นคือบ่เห็น
อ้อน
ป้อนอยู่บ่
เอาเบิ่งขาไก่มันงอ แต่มันงอนี่มันสิจักทำมาหากินเคลียร์ครับมันซื่อนั่นคนขี้คร้าน อืม เขาสมมุติยิ่งผู้เฒ่าเขาจะถกเถียงกันเป็น มันเป็นความจริงดอกบอกกันเป็นซื่อแต่ว่าเอาเป็น มันพาขวัญ ต้มไก่แต่ละตัวเลยมันสิเหยียดที่หยังเป็นหยัง เพิ่นเอามาถือสา อันที่สองก็ไปพาเบิ่งไข่
พาเบิ่งไข่
อืมเบิ่งใจมัน
เบิ่งมันเป็นหยัง
ใจเต็มหรือมันใจโกง
อืมไข่เหลืองก็เต็มเบิดแล้วเนาะ
เขามีอยู่
มีโกนพร้อมบ่อยู่
ไปเจอไข่หวน
ไข่
ไข่บ่ใหม่
ไข่ตลาดแล้วบ่
ยุ่งเลยนะอืม บ่เต็มใจเด้อวะ เกิดมีปัญหาแล้วบัด แล่นกันละบัดผัวกับเมียเสียผู้เฒ่า ใจบ่เต็มตัวนี่ ต้นนี่ก็ดี สุดยอด โอ้ไป ต้องเสียถือละ เราบ่ดูถูกเขาเจ้าดอกแต่เสียถือจังซั่นก็ ไปตามโบราณมาแต่ก่อน ลองพอบ่เชื่อถือจักแนว ลูกคน เต็มใจบ่เต็มใจ ขาไก่เบิ่งไปนั่นน่ะล่ะ ขางอมันจักทำมาหากิน ขาซื่อๆมันขี้คร้าน เดี๋ยวมันจะเป็นแล้ว ขาไก่ถึกน้ำร้อนลวก ต้มมันก็จังแล้วมันเสีย คนผู้เฒ่าผู้โทพักกันถือครับ
อันเลยครับทุกเม็ด ครับขอให้เบิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ค่อยมีร้านครับแถวบ้านตอนเขาที่เมือง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อเปื่อยหมูน้ำตก ทั่วไปครับ ต้มยำเย็นตาโฟก็มี แต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ต้องเข้าในเมืองสิครับต้องเป็นกาฬสินธุ์อุดร
คนนอกเขาไปเฮ็ด เป็ดมันแพงแล้วอุปกรณ์
หากินยากครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด ให้เขาในเมืองแล้วกินให้เบิ่งครับ
แต่ก่อนเป็ดมันถือตัวละสามสิบตัวละสามสิบห้า มือเป็นตัวละสองสามร้อย กินยาก
นี่ครับเดี๋ยวจงไปให้ได้ถึงกินตลาด
เลี้ยงก็เลี้ยงยากพื้นที่มันบ่ให้กัน
เสียมากครับผม เห็นไหมคลิปหน้าครับผม
สีมันก็กุยมันสี